ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะทาง อ๋อ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอนะคะ ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ
ผมเอาไอ้นั้นยัดหูไว้แหละสำลีอ่ะทาลูกค้าที่แม่ไม่ได้กินกัน ใช่ไม่ได้กินเลย เดือนนึงอ่ะ
82312
ไป ส่งบอล เดี๋ยวมา
<laughs>
หมายแรกอ่ะบ่าย 5 โมง เดี๋ยวพี่ลาบเข้าไหมตอนเนี้ยไอ้เห่าไว้แล้วอ่ะ
รอบต่อไป
ไอ้เห่าไว้
เอายังไม่ขึ้นเลยกูรอยาอยู่ยามันอยู่ที่
ไอ้เห่าขึ้นยัง
นะ
เลิกไอ้เห่าเที่ยเลยหัวแดงเลย
กูรอยาอยู่แม่ง
ไอ้เห่าหัวแดง
ลบกลัว เชื่อกลัวกูอะลบแม่งไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวหรอ
กูต้องการยา
ไอ้เห่าหัวแดงไม่ได้ไอ้เห่าหัว สีอะไรวะไอ้เห่าอ่ะแต่เบี้ยสีเหลืองไง
แม่งสีแดงกูแล้ว
เอาสีแดงไอ้เห่าไม่กลัวหรอ
เฮ้ยถึงว่าเดี๋ยวกูใส่ยาไปด้วยกูจะรอยาเนี่ย รถส่งแม่งมาถึงเนี่ยแล้ว
ไหน
อะไรแหวกเฟสอยู่ที่หลังสโมสรกองทัพบกเนี่ย
อ๋อ
ของอยู่ที่นี่หมดแล้ว
10934
ยังไม่ส่ง
เท่าไหร่กี่ก้อน
สั่งไปมันของ 6 2ก้อน กับไป24ก้อน
100
200 บาท มีหลายราคา เลือก
ถ้าวิน3ตัววิน6วิน5แล้วก็วิน3ตัว
เอาอะไรพี่ตาไหม
มีเยอะแยะเลยจะเอาทำไมอ่ะกินให้หมดก่อน
โอเค โอเค
ข้าวเหนียวแล้วก็ ข้าวต้มมัดพี่กินยังไงอ่ะพี่กินผลไม้เหรอ19สามารถเป็น16ได้แต่ว่าถ้าเป็น1ก็คือได้อยู่แล้วนะทุกคนแต่ว่าเราอยากเจาะให้เฉยๆว้าว09ว้าว34ค่ะ อยู่ในนี้หมดแล้วนี่อยู่นี่หมดแล้วนี่เนี่ยอยู่ในนี้หมดนะคะ15ก็อยู่ในนี้หมดแล้ว05 01ก็อยู่ในนี้หมดแล้วนะฮะ1ก็คือได้อยู่แล้วนะไม่ใช่ว่าจะ1อะไรนะ ไม่อยากใช้คำว่ากันเลย ลอง แต่ว่าคำเขียนว่าคำว่าลองมันเขียนยากไง
ไปไหนครับ
อือหือ ทุกคน เด่น 04 03 06 09 40 43 47 จ้า เด่นทั้งวัน 0ยังไงก็ได้นะคะ09แต่แก้วขีดติด06ไปให้นะทุกคนไม่รู้เหมือนกัน ยังไง0อย่างไรก็ได้1อะไรก็ได้อยู่แล้วนะคะที่เราเจาะให้เนี่ยนะคะทุกคนประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้ อาเซียนสามัคคีแล้วก็ 4D นะคะถ้าใครสนใจจะเข้ากลุ่มก็ แอดไลน์มานะคะตรงนี้เลยนะคะ มีหุ้นตั้งแต่เช้ายันเช้านะคะทุกคนบอกเลย เมื่อคืนไม่ได้ลงดาวให้เลย <laughs> ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ขอให้โชคดีนะ รับชมผู้ความบันเทิงเท่านั้นนะคะ